เดือนเมษายนเป็นเดือนร้อนนะครับแต่บางลัคนาเนี่ยนะหวานชื่นใจเลยนะครับแต่บางลัคนาก็ต้องระมัดระวังภัยกันด้วยจะมีลัคนาใดบ้างนะครับที่ได้รับข้อดีอิทธิพลดีและจะมีลัคนาใดบ้างนะครับที่ต้องระมัดระวังรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่านเลยนะครับเดือนเมษายนนี้นะครับจะมีดาวพระพฤหัสนะครับจะทำการย้ายเรือนนะช่วงปลายเดือนนะครับเดี๋ยวก็จะมาแนะนำนะว่าดาวพระพฤหัสพอย้ายเรือนแล้วนะครับจะเกิดเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นบ้างนะครับให้กับชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองนะครับแต่ในเดือนเดือนนี้นั่นเองนะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับที่ยังคงโคจรอยู่ในเรือนชะตาเนี่ยนะครับจะสามารถช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยรวมถึงว่าให้สตินะและแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างนะครับให้กับชาวลัคนาราศีกุมได้นะครับ ทั้งนี้นะครับอันเนื่องมาจากว่าดาวของชาวลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงจังหวะของเดือนเมษายนนะค่อนข้างที่จะ เดินทางนะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับในหลายๆเส้นทางในหลายๆช่องทางเลยนะเพราะมีเกณฑ์นะครับที่จะมีเคราะห์นะครับบางสิ่งบางอย่างนะเกิดขึ้นมานะให้กับตัวเราเองได้นะครับอยู่ดีๆก็เกิดนะเพราะนั้นเป็นเคราะห์ในลักษณะที่จะต้องใช้ความระมัดระวังนะแต่ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกลัวไปนะครับเพราะว่ายังมีพระดาวพระพฤหัสนั่นแหละนะมาส่งดวงนะคุ้มดวงคุ้มชะตาอยู่นะครับ บุญในเดือนเดือนนี้นะครับก็ควรว่าลัคนาราศีกุมนะครับอยู่ที่ไหนอยู่ตำบลใดแห่งหนใดนะครับมีวัดใกล้ๆนะวัดใกล้บ้านของเรานะครับวัดในเมืองเรานะที่เรารู้จักเนี่ยนะครับเราก็ไปไหว้พระขอพรนะวัดใกล้บ้านนะครับให้คุ้มครองนะดวงชะตานะครับให้มีแต่ความร่มเย็นให้มีแต่ความปลอดภัยตลอดทั้งเดือนเมษายนเลยนะครับจะได้ไม่มีเคราะห์ไม่มีอุบัติเหตุใดๆนั้นเกิดขึ้นมาให้กับชาวกลุ่มนะครับรวมถึงว่าเวลาเดินทางนะเวลาเดินทางเนี่ยนะครับก็ควรที่จะเหมือนไหว้พระขอพรไหว้พระที่บ้านก่อนนะครับไหว้วัดใกล้บ้านนั่นแหละนะก่อนที่จะเดินทางนะครับแล้วก็เมื่อไปถึงเส้นทางต่างๆเหล่านั้นนะครับถ้ามีโอกาสนะทำบุญทำกุศลได้ก็ทำเลยนะครับก็จะมีแต่ความสุขความร่มเย็นนะครับเพราะเป็นหนึ่งในลัคนาหลักๆนะที่จะต้องเตือนในเรื่องของ การมีเคราะห์ระหว่างการเดินทางนะครับในการเตือนครั้งนี้นะครับไม่ได้เตือนให้ตกใจนะครับ เพราะว่าในแต่ละบุคคลนะครับก็มีดาวที่รับนะดาวรับดาวเนี่ยนะครับหลายๆอย่างนะครับเป็นของส่วนตัวของส่วนตนอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ปลอดภัยกับทุกๆคนเลยนะครับเป็นการเตือนให้ระมัดระวังเฉยๆนะจะได้มีคนร่วมทางไปด้วยไงนะไม่ต้องไปไหนไปคนเดียวหรอกนะครับมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยนะครับคอยบอกทางแนะนำทางนี้นะครับคอยดูทางกันนะครับจะได้มีแต่ความปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะครับนี้พอมาดูในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับมิตรดีนะยังมีมิตรดีคอยเตือนสติยังมีคนดีคอย อยู่รอบๆตัวอยู่นะครับบางทีเนี่ยนะถ้าเรามีเรื่องความเครียดนะครับหลายๆเรื่องเกิดขึ้นนะในเรื่องชะตานะครับ เราลองรับฟังนะครับความคิดเห็นของคนอื่นดูนะแล้วความคิดเห็นต่างๆเหล่านั้นนะครับก็จะมาเป็นตัวนะครับชี้ทางออกนะชี้แนวทางออกนะครับให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมได้นะปกติราศีกุมนะครับถือว่าเป็นลัคนาราศีที่เก่ง มีความเฉลียวฉลาดเฉพาะตัวเฉพาะตนนะครับสามารถแก้ไขสถานการณ์หลายๆประเด็นนะครับในหลายๆเรื่องได้นะแต่พอในจังหวะถ้ามันมีเคราะห์เข้ามาแล้วเนี่ยนะเราก็ต้องดูที่พึ่งอื่นไงนะว่ามีที่พึ่งอื่นช่วยได้ไหมนะก็เห็นว่าพี่น้องก็ยังช่วยเหลือเราได้นะครับครอบครัวนะก็ยังช่วยเหลือเราได้นะเพื่อนฝูงนะมิตรสหายต่างๆนะครับก็ยังช่วยเหลือชาวลัคนาราศีกุมได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับเอาตัวนี้แหละนะครับเป็นตัวแก้นะครับจะได้ว่าบางทีมีปัญหาอะไรโทรไปหาเพื่อนคุยกับเพื่อนเข้าสังคมบ้างนะแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเราก็ต้องอย่าไปเจอเจอคนพาลนะนะไม่งั้นเดี๋ยวจะพาลพาเราไปหาผิดได้นั่นเองครับมาดูในเรื่องของอ่าหน้าที่การงานกันบ้าง งานเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความอึดอัดหน่อยนะมีความตึงเครียดหน่อยนะครับหลายๆเรื่องนะทางทำงานประจำเนี่ยนะครับบางทีมองไปทางไหนนะอ่ามันหงุดหงิดไปหมดนะครับอ่ามีแต่งานเข้ามารุมเร้านะครับทำให้เราต้องคอยแก้ไขปัญหาต่างๆนานาเกิดขึ้นนะครับอ่าแบบในลักษณะว่ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวบางทีทำงานอยู่ดีๆนะเดี๋ยวปัญหามันก็เกิดปัญหามันก็เกิดนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่จะต้องอ่าเหมือนคุมอารมณ์นะคุมสตินิดหนึ่งนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหานะรอบๆตัวเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเนื้องานต่างๆที่มันมาทำให้เราเหนื่อยนะแต่ถือว่างานเหนื่อยมันเป็นเรื่องดีนี่นะครับเพราะงานเหนื่อยนะครับยังไงมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วนะว่าเมื่อทำลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะประสบความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นนะในเดือนชะตานะครับในเดือนเดือนนี้เนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์นะครับว่าเหมือนจะปรับปรุงนะปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนะครับเช่น ต้นไม้รกก็เป็นเดือนที่ตัดต้นไม้นะไม่มีรั้วนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะทำรั้วอย่างเงี้ยนะเพิ่มเติมเกิดขึ้นไงนะมันก็จะถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะเขาเรียกว่าเคลียร์สถานการณ์เคลียร์สิ่งไม่ดีรอบๆข้างรอบๆตัวนะให้กับร้ายกลายเป็นดีนะครับอ่าเดือนนี้นะเพราะฉะนั้นในที่รกนะครับก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะตรงไหนเป็นที่รกนะครับเคลียร์ให้มันสะอาดซะนะอ่า สัตว์เลื้อยคลานนะครับจะได้ไม่ต้องมาอยู่นะภายในบ้านภายในรอบๆตัวครับดังนั้นนะครับการงานค่อนข้างอึดอัดติดขัดนะมีปัญหาแต่จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ให้ร้ายกลับมาเป็นดีได้นะครับมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินนี่นะถือว่าอ่าเหมือนแบบเป็นเดือนของการบริจาคอยู่บ้างนะครับเช่นว่ามีคนไหนเดือดร้อนมีมิตรเดือดร้อนมาหาเรามาพึ่งเรานะอ่าให้เราก็เป็นส่วนแบบใจดีด้วยไงนะบางทีให้เขาไปนะอ่าแต่ว่าเดือนเดือนในลักษณะแบบนี้นะครับจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะเวลาให้อะไรใครไปนะครับถ้ามีสัญญาทำได้ก็ทำนะรวมถึงว่าถ้าจะคิดจะช่วยเหลือแล้วนะอ่าก็ ช่วยเหลือได้นะครับแต่ต้องระมัดระวังว่าเอออนาคตจะได้คืนหรือไม่ได้คืนเนี่ยนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่มองว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินคืนอยู่นะเพราะจะเจอคนดีช่วยเหลือคนดีนะครับก็อย่าลืมบริจาคทรัพย์ทำบุญตักบาตรธรรมดานะเพื่อแก้ไขนะสิ่งที่ไม่ดีให้มันกลับร้ายมาเป็นดีนั่นเองนะครับการเงินในเดือนเดือนนี้นะครับถ้าเราติดขัดในสิ่งสิ่งใดนะครับก็จะมีคนช่วยเหลือนะครับมีคนมาให้การอนุเคราะห์นะครับเกิดขึ้นนะรวมถึงว่าถ้าอยากจะทำนะสินเชื่อบางสิ่งบางอย่างนะครับบางทีเปลี่ยนแปลงชื่อสัญญานะในเดือนเดือนนี้ก็ทำสำเร็จนะครับจะไปรีไฟแนนซ์บ้านจะไปรีไฟแนนซ์รถอย่างเงี้ยนะครับก็ทำสำเร็จนะครับมีเกณฑ์การสำเร็จต่างๆนั้นเข้ามาอยู่นะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับแต่ต้องใจเราต้องเย็นนิดนึงนะ ใครนะครับที่ทำอาอาชีพเป็นนายหน้านะเดือนนี้นะมีเกณฑ์ที่จะยิ้มรับนะครับยิ้มได้นะเพราะมีเกณฑ์ดีๆนะครับที่มีเกณฑ์ที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับได้ค่านายหน้านะได้ค่าแรงนะครับจากการติดต่อธนาคารนะเข้ามาด้วยนะครับการเงินค่อนข้างที่จะเป็นไปในแง่บวกนะ ทีนี้นะครับมาดูว่าบางคนนะทำงาน มันต้องขึ้นตรงกับหัวหน้างานถูกไหมเดือนเดือนนี้นะครับถึงแม้ว่างานเราจะติดขัดมีปัญหาแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยังคงให้การเมตตานะชาวลัคนาราศีกุมอยู่นะครับเพราะนั้นเป็นเดือนที่เข้ากันได้ดีระหว่างเรากับทางหัวหน้างานนะครับจะไป present งานนะจะไปนำเสนองานโปรเจกต์ใดๆก็ตามแต่นะครับจะได้การยอมรับนะครับจากหัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่ให้เราสามารถรับโปรเจกต์นั้นมาทำนะครับให้เราได้งานต่างๆนั้นมาทำนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในส่วนส่วนนี้ด้วยนั่นเองครับ มาดูเคราะห์ภัยอื่นๆนะว่าเป็นเคราะห์จากโรคภัยไข้เจ็บนะเคราะห์จากการติดเชื้อโรคเพศภัยต่างๆมีบ้างไหมนะถือว่าไม่ได้เห็นเด่นชัดนะครับก็จะเน้นไปในทางเคราะห์อุบัติเหตุอย่างเดียวแหละนะที่เตือนให้กับชาวกลุ่มใช้ความระมัดระวังเท่านั้นเองนะมาดูในส่วนของความรักนะครับความสัมพันธ์กันบ้างนะครับความรักความสัมพันธ์ในเดือนเดือนนี้นะครับ มันเหมือนประมาณว่าต้องมีเรื่องนะให้แบบคุยกันอะนะถ้าไม่คุยไม่เคลียร์ถ้าไม่คุยไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วนะครับมีคนรักแล้วนะครับเดือนนี้มีเกณฑ์ในเรื่องของ อ่าอธิบายนะหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมานะครับอ่าให้ชัดเจนนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวคนรักเรานะครับก็จะให้อภัยนะเพราะฉะนั้นใครโกรธกันอยู่นะใครทะเลาะกันอยู่ถ้าเรามีเหตุผลดีๆคุยกับเขาดีๆนะครับรับรองได้ว่าเขาจะเชื่อนะครับเขาจะเชื่อเรานะครับแล้วก็ง้องอนกันได้สำเร็จนะครับกลับมาหวานชื่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแถมยังเป็นเดือนของการแบบมีเกณฑ์ได้รับของขวัญนะครับจากคู่ครองคนรักเลยนะเอามาให้เราด้วยนะครับอ่าเพราะนั้นถือว่าเป็นเดือนของความสุขทางความรักนั้นหวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าว่าใครมีแบบรถไฟหลายๆลานะครับมีเกณฑ์รถไฟชนกันได้นะ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกป้องคุ้มครองทุกๆลัคนาราศีให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญความสำเร็จปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงตลอดเดือนเมษายนและตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยครับ